สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับผมก็จะนำภาพ วิดีโอและภาพนิ่งนะครับที่เราได้ไปแคมปิ้งในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าสี่ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ซึ่งในรอบปีนี้ ที่ไร่อินทนินที่เราไปแคมป์นี้ก็เป็นคืนที่ สี่สิบเก้า แล้วนะครับผม ครับจากภาพนี้ก็ ไร่อินทนินพูลวิลล่า น้ำหนาว นะครับ เพชรบูรณ์นะครับ เราก็ไปแคมป์กันที่นี่นะครับ การเดินทางก็ ถ้าขับเข้ามาทางเส้นถ้ามาจากขอนแก่นก็เลี้ยวขวา แล้วก็ ขึ้นเขามานะครับ ลาน เขาเห็นผมเห็นเขาติดป้ายลานกลางเต็นท์ด้วยนะผมเลยเลี้ยวเข้ามานะครับ ด้านหน้า ด้านหน้านี้เขาก็จะเป็นร้านขายของ ญี่ปุ่นด้วยนะครับ อ่าเหมือนกับคล้ายๆกับโกดังญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศพูลวิลล่านะครับ ผมเห็นป้ายแคมปิ้งด้วยผมก็เลยขี่รถเข้ามานะครับก็เลยถามเขาว่า จะมากางเต็นท์ แต่ว่าที่แรกเขาก็ว่าเราจะมา เช่าบ้านนอนแบบรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมว่า รถเราเป็นเป็นบ้านมาด้วยครับผมก็ว่า ขอจอดนอนได้ไหม ก็ เขาก็ไม่เคยคิด คิดเงินนะครับว่าจะต้องให้เราจ่ายเท่าไหร่เราก็บอกว่าเรา เคยจ่ายคนละร้อยห้าสิบบาทนะครับเราก็จ่ายไปให้เขาสามร้อยบาทนะครับ ที่นี่เขาก็ดีมากเลยนะครับคุณพี่เจ้าของก็ดีมากๆเลยนะครับ มีที่ต่อไฟให้เรา ทำดีมากเลยนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานสายไฟนี่ฝังในดินเลยนะครับ อืมทำมาตรฐานเลยทีเดียวนะครับเพื่อไม่ให้บดบังทัศนวิสัยนะครับ แล้วก็มีทั้งพูลวิลล่าสระว่ายน้ำ หลายสระเลยนะครับเท่าที่มองเห็นนี่ก็น่าจะมีสอง สองสระว่ายน้ำพูลวิลล่านะครับแล้วก็กำลังทำใหม่อีกด้วย นะครับ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นมีบ่อเลี้ยงปลาโอ้หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับปลูกต้นสน มีการตกแต่งประดับประดาอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเราเลยนะครับ ที่นี่ที่อำเภอน้ำหนาวนี่ ที่ไร่อินทนินภูวิลล่า น้ำหนาวเพชรบูรณ์นี่ครับ ก็อากาศกำลังดีเลยนะครับ ในช่วงที่เราไปแคมป์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด อากาศกลางคืนก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศา มันก็ยอดเยี่ยมเลยครับ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็มีผู้ชมมาด้วยนะครับ ผู้ชมนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทหรือบ้านพักตากอากาศแถวนี้แหละ ก็เห็นเรากางเสร็จแล้วก็ก็ เดินมาดูนะครับผม นี่ก็ บรรยากาศดีเลยนะครับ ที่อำเภอน้ำหนาว วันที่ผมไปนี่ผม ก็เดินทางออกจากขอนแก่นก็ ช่วงบ่ายแล้วนะครับ ช่วงบ่ายแล้ว น่าจะประมาณบ่ายสองแล้ว บ่ายสองกว่าๆแล้ว ไปถึงที่ลานกลางเต็นท์ตัวเนี้ยก็ประมาณห้าโมงครึ่ง ห้าโมงเย็นนะครับ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ ผมก็ไม่ได้จองที่ไหนไว้เลยนะครับ ก็กะว่า เห็นป้ายหรือเห็นอะไรก็จะ เข้าถามเลยนะครับ พอดีก็เห็นที่นี่ก่อนนะครับ ติดป้ายว่าแคมปิ้งเราก็เลยเข้าเลยนะครับ ติดป้ายว่าแคมปิ้งเราก็เลยเข้าไป พักที่นี่เลยทีเดียวนะครับ เจ้าของร้านเขาก็ใจดีมากนะครับ มีไฟมีน้ำห้องน้ำห้องท่านี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เขาให้เราใช้ในห้อง ของพูลวิลล่าเลย ให้เราเล่นน้ำได้ด้วยอีกต่างหากนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ ไม่ได้เล่นพอดีไม่ได้เอากางเกงว่ายน้ำไปด้วยอีกอย่างก็เกรงใจเขาด้วยเนาะ เพราะว่าพูลวิลล่าเนี่ยอาจจะ ค่อนข้างราคาสูงอยู่นะครับ ถ้ามาเป็นกรุ๊ปหรือมาเป็นครอบครัวหรืออะไรเงี้ยครับพูลวิลล่าเนี่ยก็น่าจะมีราคาสูงอยู่นะครับ แค่เขาให้เราจอดนอนในสถานีที่นี้เนี่ยผมก็ถือว่า ยอดเยี่ยมแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยก็ต้องขอบคุณทาง พี่เจ้าของไร่อินทนิลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆเลย เราก็ประทับใจมากนะครับ มีที่นั่งที่อะไรอย่างดีเลยนะครับ มีม้านั่งมีอะไรต่างๆ จุดเชื่อมต่อไฟฟ้า ดีมากๆเลย แล้วผมก็คิดว่าในในช่วงหน้าร้อนนะ ไฟฟ้าก็คงจะเต็มแม็กเหมือนกันนะ เพราะว่าดูลักษณะ การเดินสายไฟหรืออะไรต่างๆ เราก็น่าจะสามารถที่จะรองรับได้นะครับ อ่าแล้วก็อย่างจุดที่ผมไปจอดนี่ เขาก็ทำลานกลางเต็นท์นี่แหละครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ลานใหญ่ แต่ก็มีที่ให้กางนะครับ แล้วแล้วก็มี ทำจุดเชื่อมต่อไฟฟ้าปลั๊กไฟอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ อ่าก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นเป็นสิ่งที่ดีมากเลย ที่ให้เราได้ไปกางเต็นท์เต็นท์ตรงนี้ กาง บ้านน้อยบนรถของเราตัวนี้ก็ถือว่า เราได้รับความสะดวกสบาย แล้วก็วิวทิวทัศน์ทั้งอากาศ การเดินทางก็สะดวกนะครับ เราก็มาที่ตัวนี้ก็ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ราคาก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ก็จะเรียนว่าราคาอาจจะไม่ใช่ราคาเป็นทางการก็ได้นะครับ เพราะว่าพี่เขาก็บอกไม่ไม่เคย ให้นอนลักษณะนี้เหมือนกันว่าจะคิดอะไรราคายังไงเท่าไหร่ ก็ เคยจ่ายเท่าไหร่พี่เขาก็ถามเราอยู่นะครับ ผมก็เลยตอบไปว่า โดยปกติเราก็จ่าย สำหรับ ค่านอนนี่คนละร้อยห้าสิบบาทนะครับ จะว่าร้อย <laughs> บางรายมันก็ร้อยแหละครับ จะว่าผมดูสถานที่เราเราจะไปว่าร้อยหนึ่งก็โอ้เกรงใจเขาเนาะ อย่างภูวิลล่าเขานี่ก็คงจะคืนนึงก็คงจะหลายพันอยู่นะครับ ผมดูนี่ อ่าน่าจะหลายพันอยู่ อันนี้ก็เขาคงจะให้เรา นอนพักผ่อน อ่าก็ถูกจังหวะเขา ที่ให้เรานอนด้วยครับ อันนี้ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับผมประเด็นต่อไปนะครับ บ้านน้อยบนรถของเราอย่างในภาพนี้คืนที่เราไปนอนไร่อินทนิลนี้ก็เป็นคืนที่ สี่สิบเก้า นะครับผมในรอบปีนี้ มันจะครบปีวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานี้นะครับ อ่า หกเจ็ด นี่แหละ นี่จะครบปีนะครับ ได้ สี่สิบเก้า คืนแล้ว ตามเป้าหมายของผมนี่อยากจะได้สัก ห้าสิบ คืนในในหนึ่งปีแรกนี่นะครับผม ก็จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่ผมวางไว้นะครับ ใกล้เคียงแล้วล่ะ ก็มีโอกาสทำได้อยู่นะครับ คอยติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าจะทำได้ไหม นะครับ ครับผมในประเด็นต่อไปบ้านน้อยบนรถของเรานะครับ เราใช้งานมาได้นี่ก็เกือบปีแล้ว เราได้มาจากพี่ธาดาบ้านบนรถนะครับ ราคาที่ผมได้มานี่คือ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้ไม่รวมตัวรถนะครับ เฉพาะตัวตู้ ชั้นบนชั้นล่าง ซึ่งตัวตู้นี้ก็ทำจากสแตนเลสอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็แผ่นโพลีนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ก็ยึดติดกับตัวรถเลย ยึดติดเข้ากับตัว ใส่แม็กไลเนอร์นะครับ แต่ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ ยึดติดเสร็จผมก็ไปจดทะเบียน แจ้งลงเล่มเป็นตู้บรรทุกนะครับผม ค่าใช้จ่ายก็ประมาณไม่เกิน ห้าร้อย บาท แล้วก็ เสียเวลาไปสักครึ่งวันนะครับ ก็เสร็จในการแจ้งจดลงเล่ม ก็ใช้งานได้ปกติดีไม่มีปัญหาเลยครับ ใช้งานมา เกือบจะปีแล้ว แล้วก็ สี่สิบเก้า คืนเนี่ย ยังพร้อมที่จะให้เราได้ออกไปผจญภัย ยังพร้อมที่เราให้เราได้ออกไปแคมปิ้งกันโดยตลอดเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะ ในพื้นที่อำเภอน้ำหนาวนี่ค่อนข้างที่จะมี ภูเขาเยอะมากเลยนะครับขึ้นลงเนินขึ้นลงภูเขาตลอด บางจุดก็เป็นถนน ลูกรัง หรือแม้แต่ทางลาดยางเองก็มีทางลาดชันเพราะฉะนั้น เรื่องน้ำหนักของตู้ถ้าน้ำหนักตู้ประมาณนี้สองร้อยกว่ากิโล ผมว่าก็ยังรับได้อยู่นะครับ กำลังรถก็ยังมีให้เราไปมาได้สะดวกอยู่ นะครับแต่แน่นอนก็คงจะไม่พลิ้วเหมือน <laughs> เหมือนรถไม่ได้บรรทุกนะครับ แต่ ที่ผมพูดถึงนี่นะถ้าเป็นทางเรียบผมว่ามันจะไม่ค่อยต่างกันหรอกแต่เวลาขึ้นเขาลงเขาเนี่ย ถ้ารถมีน้ำหนักบรรทุกนี่อาจจะ ส่งผลบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่า ก็ยังโอเค ยังพอไปได้มาได้นะครับก็ยังถือว่า รับได้นะครับกับการใช้งานบ้านน้อยบนรถของเราที่เราได้มาในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นตัวมือสองก็ได้เป็นตัวต้นแบบของพี่ธาดานั่นแหละนะครับ พี่ธาดาเขาก็ทดลองใช้มา ก็อาจจะสักปีแล้วล่ะแต่ว่าเขาก็มารีโนเวท ขายให้กับเราใหม่นะครับเราก็ได้มาในราคาพิเศษ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ครับผมในประเด็นต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ อย่างวันที่เรามานอนที่ ไร่อินทนินพูลวิลล่าน้ำหนาวนี้ก็ เราไปถึงก็ตอนเย็นละ อากาศก็เริ่มเย็นละเย็นลงเย็นลงเรื่อยๆนะครับ กลางคืนนี้ก็ยี่สิบเอ็ดองศาเลยลงไปถึงยี่สิบเอ็ดองศาเลยนะครับ พอตอนเช้ามาตอนกลางวัน ก็มีแดดนะครับแต่ว่า พูดง่ายๆว่ากลางวันก็ร้อนเหมือนกันแหละครับ แต่อาจจะไม่เท่าที่เราอยู่ขอนแก่น มีแดดแรงๆนี่ก็มีมี มีร้อนเหมือนกันแต่กลางกลางคืนนี่จะเย็นอากาศจะเย็น จะเรียกได้ว่าอากาศเย็นทั้งปีเลยก็ได้ คือมันต่ำกว่าสามสิบองศาในช่วงหน้าร้อนนะครับ จนทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะมีที่ดินแถวนี้สักไร่ เอาไว้ทำบ้านพักตากอากาศของเราเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นความฝันไว้ก่อนนะครับ <laughs> บันทึกความฝันของเราไว้ด้วยนะครับว่าเราจะมีโอกาสที่จะทำได้ไหม อะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความ รู้สึกเป็นความชอบของเรานะครับถ้ามีโอกาสเราก็คงจะ ได้มามีบ้านพักตากอากาศแถวนี้นะครับถ้ามีโอกาสนะครับ ครับผมในประเด็นต่อไปนะครับ กิจกรรมที่เราทำนะครับ เมื่อเราออกไป เราก็เตรียมการเตรียมเสื้อผ้าไปนะครับ ให้พร้อม ในระหว่างทาง ก็เราก็แวะซื้ออาหาร พอดีคราวนี้ผมออกไปค่ำหน่อย ผมออกไปบ่ายสองครึ่ง ก็เลยไปแวะซื้อ อาหารที่ คอนสารชัยภูมิ เราก็ซื้อง่ายๆเลยครับ ซื้อไปกินบนรถนี่แหละ ปิ้งไก่ปิ้งตับปิ้งหมูอะไรนี่แหละครับ กินง่ายๆบนรถไปเลยนะครับ พอไปถึง ที่แคมป์ ก็ กางบ้านกางอะไรเสร็จก็ มีกินอะไรบ้างอีกนิดหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ เราก็จะไปสไตล์นี้จะไม่ค่อยได้ทำอาหารอะไรแบบ ยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาอากาศมันยังร้อนอยู่ แต่นี่เข้าเข้าจะเข้าหน้าหนาวนี่อาจจะมี อาจจะมีปิ้งย่างเกิดขึ้นได้นะครับ นั่นคือส่วนของอาหารเย็นก็ เราก็ซื้อมาด้วยนะครับ ในส่วนของอาหารตอนเย็นก็ จะรู้สึกว่าเราไม่ได้ไม่ได้กินอีกนะ เพราะว่าเรากินมาตอนสักบ่ายสามเกือบเกือบสี่โมงเย็นก็ ก็อิ่มแล้วครับ มันกินมาในรถก็อิ่มแล้ว ก็ไม่มีอะไรก็ อาบน้ำอาบท่าก็ นอน เราก็นอนเร็วหน่อย สองสามทุ่มนี่เราก็นอนแล้วนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ ผมก็ลงมาต้มกาแฟนี่ครับ อย่างเครื่องชงกาแฟของเรา ก็ขอบคุณพี่ พานุด้วยนะครับ ที่นำเครื่อง ชงกาแฟนะครับ มาให้เราได้ทดลองใช้งาน ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับ การใช้เครื่องชงกาแฟนี่ทำให้รสชาติที่เราได้ความเหมาะสม ของรสชาติของกลิ่นของอะไรต่างๆนี่ครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ผมผมถือว่ายอดเยี่ยมเพราะปกติผมก็กินง่ายๆ คือกินง่ายๆแบบกาแฟดำสำเร็จรูปนะครับ ก็ใส่น้ำร้อนธรรมดา ก็กินอย่างนั้นมานาน ทีนี้พี่เขาเอาตัวนี้มาให้เราลอง โอ้ ก็รู้สึกว่า มันมีความต่างกันอยู่นะครับ กาแฟสดนี่คั่ว แล้วก็มามาทำใช้เครื่องนี่ครับ เขาก็มีส่วนผสมมีอะไรของเขาก็ ถือว่าดีเลย เป็นเมล็ดจาก ยูกันดานะครับ ผมใช้แบบคั่วเข้ม ก็ถือว่า ใช้ได้นานอยู่นะครับนี่ ผมสังเกตดูผมซื้อได้ นี่มันก็วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วถ้าผมจำไม่ผิดก็ซื้อช่วงประมาณต้นเดือนนี้ก็ได้ทั้งยี่สิบวันแล้วนะ ยังไม่หมดนะ เพอๆผมว่าได้ได้เดือนหนึ่งนะ คือกินผมกินเฉพาะตอนเช้าวันละแก้วนะ อ่า ในถุงหนึ่งถุงไม่ใหญ่นะครับ ถุงไม่ใหญ่นะ ผมซื้อมาหนึ่งร้อยสามสิบบาทถุงนั้น เขาคั่วมาให้แล้วนะครับ แต่เขายังไม่บดเพราะว่าเครื่องตัวนี้มันบดเอง ยังไม่หมด เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งนี่ถุงหนึ่งผมว่าคุ้มนะ ผมว่าคุ้มอยู่ กับรสชาติ ที่ได้นะครับ กลิ่นอะไรต่างๆ ความรู้สึกที่ได้นี่ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่กินกาแฟแล้วช่วงเช้าๆนี่ผมก็จะกินง่ายๆนะครับ อ่า ก็จะเป็น โจ๊กซองนี่แหละครับ ก็ใส่น้ำร้อน ที่นี่เขา มีไฟฟ้าให้เราใช้อยู่แล้ว เราก็ต้มน้ำร้อน โจ๊กใส่มีไข่ นะครับ กินง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มี พอดีมีปลาดุกที่ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานก็ ใช้เนื้อปลาใส่โจ๊กเลยนะครับ อ่า อันนั้นก็เป็น ออเดอร์ตอนเช้านะครับ กาแฟแล้วก็ อ่า มีขนมมีอะไรแล้วก็ซื้อมาด้วยนะครับ ก็นี่ก็ช่วงเช้าผมก็กินแบบนี้เลยครับ ก็ง่ายๆอย่างนี้ นะครับ แล้วก็นั่งเล่น อยู่แถวนี้นะครับ อยู่ถึงสัก ประมาณ สิบเอ็ดโมง นะครับ เราก็ ออกจากจุดจุดนี้นะครับ เราก็เขาก็เจ้าของพี่เจ้าของไร่อินทนิลก็ดีมากเลยนะครับ ก็บอกบอกให้เราอยู่เลย อยู่ตามสบายเลย นั่งเล่นพักผ่อนแถวนี้ได้ ตามสบายเลยนะครับ ไม่ไม่ต้องแบบว่า ไม่ไม่ต้องแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเราเราก็อยู่ถึง สิบเอ็ดโมงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ไปเที่ยวน้ำตกกัน โอ้ น้ำตกนี่สวยนะครับ น้ำตกทิดมี น้ำตกตาดใหญ่ที่เราไปผมก็ไปเล่นน้ำ ที่น้ำตกทิดมีนะครับ ไปเล่นน้ำที่นั่นเลย เล่นน้ำเสร็จก็ คือในจุดนั้นก็ไม่มีห้องน้ำเนาะ น้ำตกทิดมี เราก็มาที่บ้านน้อยบนรถของเรา บ้านน้อยบนรถของเรามี มีแท้งน้ำอยู่แล้ว ผมก็เปิดล้างเนื้อล้างตัวเลยนะครับ อ่า ก็สะดวกสบาย รถเราก็มีน้ำสำรองไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ เดินทางไปเติมน้ำมัน ช่วงนั้นรู้สึกจะมีฝนตกด้วยนะครับ อ่า แต่ตกไม่นานหรอกครับ จะมีฝนตกด้วย มีเริ่มมีฝนตกละ แล้วมันก็มาตกอีกช่วงหนึ่งตอนกลางคืนเหมือนกันนะครับ อ่า ตอนกลางคืนมีฝนตกนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ครับผมประเด็นต่อไปนะครับ สิ่งที่ผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งจากเจ้าของลานก็คือความเป็นกันเองนะครับ ถามไถ่กัน เหมือนกับว่า เหมือนกับสนิทกันนะ เหมือนกับรู้จักกันมาก่อน หรือเขาก็ให้ความเป็นกันเองมากเลยทีเดียวนะครับ เราก็ถามว่าที่ไปที่มาอะไรพี่เขาก็ตอบหมดนะครับ ก็เลยรู้สึก รู้สึกดีมากๆนะครับ รู้สึกเป็นกันเอง แล้วก็ได้เห็นถึง power ของของคนที่เขาทำธุรกิจ เอ่อ เขายังถามอยู่ว่ามีโกดังมีอะไรไหมที่ขอนแก่น เขาน่าจะขยายกิจการเรื่องคล้ายๆกับ มือสองญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ อันนี้ผมก็ได้เรียนรู้อย่างหนึ่งนะ พลังของ ของคนที่เขา active หรือคนที่เขา เอ่อ ทำธุรกิจนะครับ เขาก็ตอนนี้ที่ ที่ตรงเนี้ยที่รีสอร์ทตรงเนี้ยเขาก็กำลังทำเพิ่มอยู่เหมือนกันนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือ เขาก็มีการพัฒนาหรือขยายกิจการหรือคิดอยู่ตลอดเวลาว่า เขาจะทำอะไรยังไง เขาจะเพิ่มเติมอะไรยังไง คือมองเหมือนกับว่าเราได้รับ ได้รับเหมือนกับ อืม เหมือน เหมือนเขา active ตลอดนะครับ เหมือนเขาคิดว่า แตกต่างจากผมเลยนะ ที่ผมเคยบอกว่า <laughs> ผม ผม ช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะลงทุน แต่เขาอะไร เขานี่เขา ทำตลอดนะนี่นะ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เราก็ได้รับประสบการณ์ ในส่วนนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า ทำให้เราได้เห็นว่า คนเรานี่ ถ้ามองเห็นโอกาสทางธุรกิจ ก็สามารถที่จะลงได้นะครับ ตอนทำที่แรกเนี่ยมันไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะมีโอกาสได้ไหม จะมีโอกาสได้กำไรน้อยมาก แต่คนที่เขาทำธุรกิจหรือเขาลงอย่างเงี้ย ผมว่าเขาอาจจะมองเห็น อะไรบางอย่างเนาะ อาจจะมองเห็นผลกำไร เพราะฉะนั้น มันก็คงจะอยู่ที่วิธีคิดด้วยนะครับ อยู่ที่วิธีคิดด้วย อันนี้เรื่องการทำธุรกิจทำอะไรต่างๆ ก็น่าจะประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งเท่าที่ผม ได้รับแรงสัมผัสนะ ก็คือ เขาก็ไม่ได้บ้านเกิดเมืองนอนไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่มาอยู่ที่เนี่ย หมายถึงมาอยู่ใหม่อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือหนึ่งเขาชอบอากาศชอบบรรยากาศที่นี่ เพราะว่าอากาศที่นี่มันเย็นทั้งปี อ่าเราเหมือนกับว่ามันมีความสงบสุข มันมีความสงบมีอะไรลักษณะนี้นะ ผมมองว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยทำให้ผู้คน จาก คนภายนอกนะ มาทำบ้าน พักตากอากาศหรือมาทำรีสอร์ทอะไร มาอยู่แถวนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ครับในประเด็นต่อไปนะครับ สำหรับความรู้สึกของผมจากการใช้งาน มา สี่สิบเก้า คืนนี้นะครับ ในปีแรกเนี่ย ก็ถือว่าเต็มที่นะ มีความสุขมาก นะครับ แล้วเราก็คิดว่า ถ้ามีเวลาว่างเราก็อยากจะไปแคมปิ้งอีกตลอดเลยทีเดียวนะครับ อ่าเราถ้ามีเวลาว่างนะเราก็ อยากจะไปแคมปิ้งอีกตลอดนะครับยังไม่รู้สึกเบื่อนะครับ อ่า ผมว่ามันจะเป็นการเสพติดไปแล้วไหมนี่ ยังไม่รู้สึกเบื่อนะแต่ยอมรับอยู่ในช่วงหน้าร้อนนะครับอาจจะมีความรู้สึกว่า มันมันจะลำบากเกินไปอยู่นะครับไหนจะต้อง ไปถึงลานอาจจะมีความร้อนหรือไปถึงลานอาจจะ เสียบปลั๊กไฟสลับแอร์ได้ไหมอาจจะเริ่มมีความวิตกกังวลอยู่นะครับแต่ว่าสำหรับ ช่วงเนี้ยปลายฝนต้นหนาวเนี่ยรู้สึกว่าจะโอเคเลยทีเดียวนะครับถือว่าอากาศก็ดี ทำให้เราอยากจะ เดินทางไปแคมปิ้งอีกตลอดเลยทีเดียวนะครับ ถ้ามีเวลาช่วงช่วงว่าง วันว่างอีกเราก็จะไปอีกนะครับ ความรู้สึกยังเป็นอย่างนั้นนะครับ ถามว่ามันจะเป็นการไปบ่อยเกินไปไหม อันนี้มันคือก็เรียนตามตรงนะครับว่าผมมองว่า มันมันมันพอไปได้เนาะช่วงเวลาที่เรามีกำลังไปได้เนี่ยครับ กับช่วงเวลาที่เราอยากไปนี่ ผมว่ามันก็น่าไปนะแล้วอีกอย่าง ค่าใช้จ่ายในการไปเนี่ยมันก็มีค่าน้ำมันกับ ค่าอาหารการกินค่าลานกลางเต็นท์อะไรประประประเภทนี้ ถ้าไปประมาณน้ำหนาวนี่ก็น่าจะประมาณพันหนึ่ง พันสองพันนี่ก็ก็ก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะผมผมก็ถือว่าพอไปได้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นแต่ ถ้าเราไปไกลกว่านี้เนาะก็อาจจะ มีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนะครับซึ่งเราก็อาจจะ ไม่ไหวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า ถ้าแถว จากขอนแก่นไปน้ำหนาวหรือเขื่อนอุบลรัตน์หรือภูเวียงหรืออะไรแถวนี้นะครับก็ถือว่าไม่ไม่ไกลจนเกินไปนะครับถือว่า พอที่จะเดินทางไปได้มีความสะดวกสบายในการไปได้ นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ครับผมสำหรับประเด็นต่อไปนะครับ ก็มี บางท่านนะครับสงสัยว่าสิ่งของต่างๆที่เราเอาไปเนี่ย มีไหมเอาไปแล้วไม่ได้ใช้ก็มีอยู่นะครับ มีอยู่เท่าที่ผมมองเห็นทริปเนี้ยล่าสุดที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยก็มีอยู่อย่างเช่นผ้าใบผืนใหญ่ อ่าไม่แน่นะนี่ผมอาจจะเอาลงก็ได้ผ้าใบผืนใหญ่ อันนี้อันหนึ่งสอง มันจะมีลัง กล่องลังเล็กๆน้อยๆนะครับ น่าจะสองกล่อง อ่าแล้วก็ ฝา ฝาลังอะไรพวกนี้ที่ไม่ได้ใช้งานน่ะ เดี๋ยวผมจะเอาลง เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ อ่า มันไม่ได้ใช้ อ่า อันนี้ก็ ผมก็จะพยายามสังเกตดูสิ่งที่เราเอาไปแล้วไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ผมก็จะเอาลง เพราะว่ามันจะทำให้เสียพื้นที่ได้นะครับ ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามและขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ